สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแก้มบุ๋มเจ้าบัวนะคะวันนี้แก้มก็จะมารีวิวของเล่นนะคะอ้าวแกะไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นอะไร นี่นะคะ ก็แกะออกมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องพลาสติกนะคะ ก็บุ๋มก็ซื้อมา เรามาเปิดกันดีกว่านะคะ ข้างในมีอะไรแทงแดง โอเคนะคะ เปิดขึ้นมาก็จะพบกับอย่างนี้นะคะ เราก็จะพบ กับอ๋อไข่ลาน น่ารัก อันนี้นะคะ แก้มซื้อมาในราคา 39 บาท ก็เขาจะช่วย จัดมือแล้วนะคะ ช่วยเขา เดินไปก่อนนะคะ ต่อไปก็จะมีเป็นลูกอมนะคะ อันนี้ก็ได้มาประมาณ ก็หลายเม็ดอยู่นะคะ ต่อไป
ไหนลองไขลานให้ดูหน่อย ลอง นี่คือการลอง อ่ะวางเลย ตัวอะไร
น่ากลัวน่ากลัว โอเคนะคะ
อ่ะ
ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น แบบที่กล่องเนี่ยนะคะ เขาก็จะมาให้แบบเราต่อเป็นเลโก้ได้เลยนะคะ ของเราได้เป็นตัวนี่นะคะเขามีเป็นคอลเลคชันนะคะของเราได้เป็นตัวนี้ นี่นะคะ ก็ ส่วนอันนี้ถามว่าคุ้มไหมก็ อ้าวยังไม่อยู่ดิก็จะเป็นแบบคุ้มกึ่งไม่คุ้มนะ เพราะว่าหนึ่งได้แค่เนี้ย2 ชิ้นก็ราคา 39 บาท ก็ ทุกคนว่าคุ้มไม่คุ้มก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกกันนะคะสำหรับวันนี้ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแก้มสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย